เรามาดูลักษณะเนื้อคู่ของคุณกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไร อันนี้เป็นคลิปสุ่มนะคะ ก็ดูกันเพื่อความเพลิดเพลิน จากใบแรกลักษณะของเขาคือ black or African American มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนอเมริกันเสมอไปนะคะ ก็คือเขาจะมีลักษณะที่แบบดำดำคล้ำคือผิวสีแทนน่ะแล้วก็แทนมากๆเลยอะนะ แล้วก็ใบต่อไปใบที่2 average build ก็เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่รูปร่างสมส่วนนะอย่างเช่น ถ้าผู้ชายก็จะประมาณ100ไม่เกิน180น้ำหนัก ก็คือดูสมส่วนโดยพอประมาณนะ ไม่ใช่ว่าจะอ้วนหรือว่าหุ่นดีเดอะไร แต่ว่าก็สมส่วนตามปกตินะคะของผู้ชาย แล้วก็ใบที่ 3 หรือผู้หญิงก็ได้นะคะ ใบที่ 3 คือ braid ถักผมเปียด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าในที่เนี้ยแฟนของคุณคือผู้ชายใช่ป่ะคะเขาก็อาจจะแบบทำทรงผมเขาอาจจะชอบทำอะไรคล้ายๆทรงผู้หญิงอะ่ะ บางทีผู้ชายบางคนคาดผมนะแต่อันนี้มันคือถักเปียโดยตรงแหละเขาอาจจะเป็นคนผมยาวเป็นหนุ่ม artist อะไรอย่างนี้ก็ได้ไงแม่พอรวมกับ Black African นั้นอยากนึกเป็นต่างชาติที่พวกที่ทำผมเปียเล็กๆเล็กๆพวกนั้นนะอันนี้ก็ดูกันเพื่อความเพลิดเพลินอ่ะอีกสักใบอีกสักใบลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ Long hair คุณแน่นอนเลยอะติสแน่นอนเลย long hair แล้วก็ถักเปีย แล้วก็ผิวคล้ำแล้วก็มีลักษณะสมส่วนอันนี้ละค่ะ ถ้าคนที่คุณคบอยู่เป็นลักษณะแบบเนี้ยก็น่าจะใช่แล้วแหละนะคะ สวัสดีค่ะ